ฮัลโหลสวัสดีครับพี่โอชิคือพอดีว่าขอโทษนะครับที่ผมแบบว่าบิดไปนานนะครับ อันดับแรกนะครับพี่โอชิต้องเข้าใจก่อนนะ
ทั้งคู่อะไอ้เหี้ย ไม่ใช่แค่ห้องคนอื่นอะ
คือการที่พี่โอชิ diff หนึ่งครั้งแบบที่ผมสอนไปในรอบที่แล้วนะ
เกสยังทักมาถามเลย
มันแปลว่าหาอนุพันธ์ลำดับที่หนึ่งใช่ไหม อนุพันธ์ ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่หนึ่งถูกปะงั้นถ้าพี่โอชิอยากได้อนุพันธ์ลำดับที่สองแปลว่าอะไรแปลว่าพี่โอชิต้องเอาไอ้อนุพันธ์ลำดับที่หนึ่งอะมา diff อีกรอบหนึ่งจะได้อนุพันธ์ลำดับที่สองถูกไหมอ่ะสมมติว่าผมมี
ใช่ไม่ใช่ยืนยันในคำตอบตัวเองแต่มันไม่สามารถแบบตกลงกันได้ระหว่างห้องอื่นแล้วยืนยันความคิดเห็นตัวเองอะไร
x กำลังสามบวกด้วย สอง x กำลังสองบวกด้วย
ไม่รู้
สี่ x แล้วบวกด้วยแปดอย่างนี้ อ่ะ อันนี้คือ f(x) ของพี่โอชินะครับ
เหมือนกับไอ้เรื่องที่กูตัดสินใจแต่กูตัดสินใจอย่างหนึ่ง
แล้วอนุพันธ์ลำดับที่หนึ่งของพี่โอชิคือการ diff ครั้งที่หนึ่งนะครับอ่ะพี่โอชิ
มันก็ไปพูดอีกอย่างหนึ่ง
diff ครั้งที่หนึ่งได้สาม x กำลังสองบวกด้วยสี่ x แล้วอย่าลืมบวกด้วยสี่ถูกไหมอ่ะ
แล้วเพื่อนมาบอกว่า เกสไปใช้คำพูดว่ากูอะเป็นคนตกลงว่าให้เอาทุกมอทั้งนั้นที่กูไม่ได้เป็นคนตกลงเลย
เพราะฉะนั้นถ้าพี่โอชิอยากได้อนุพันธ์ลำดับที่สองแปลว่าพี่โอชิต้อง diff สองรอบก็คือเอาไอ้ตัวเฮี้ยนี่นะครับมา
เพื่อนบอกว่า
diff อีกรอบหนึ่งนะครับผม
เพื่อนห้องหนึ่งบอกว่าห้องแปดอะไปบอก
จะได้เป็น หก x บวกด้วยสี่นะครับโอเคไหม
นะตอนนั้นว่า
โอเค เข้าใจคำว่าอนุพันธ์ลำดับที่สองแล้วใช่ไหม
จะให้เอาทุกมอ
แล้วพี่โอชิไม่เข้าใจเรื่องข้อที่เป็น
ในการคัดเลือกบ้าน
root root ใช่ไหม
ก็ใช้ชื่อกูอ้าง
เดี๋ยวผมจะสอนนะ
แล้วไงต่อ
อันดับแรกนะพี่โอชิต้องเข้าใจก่อนว่า สมมติว่าผมมี root square x เอ้ย root x อย่างนี้นะอันนี้มันแปลว่าอะไรครับ
ใช่ไง มันไม่มีคนตอบเลยดูตอนนี้ดิ
มันแปลว่าราก
ผมก็ไม่อ่านแล้ว มันเลยบอกว่าจะรอพรุ่งนี้ไง
ที่สอง ของ x อันนี้คือภาษาไทยถูกปะ เพราะฉะนั้น ไอตัวเนี้ยพี่โอชิสามารถเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เป็น x กำลังหนึ่งส่วนสองอย่างนี้ เข้าใจไหม อ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าพี่โอชิมีสามแล้วมี x อยู่ตรงนี้ แปลว่าสามตัวเนี้ยมันหมายถึงคำว่ารากที่สาม เพราะฉะนั้นไอ้ x ของพี่โอชินะมันต้องเป็น x กำลังหนึ่งส่วน
มึงถามในห้อง
สาม ถูกไหมอ่ะ อย่างข้อที่สี่ของพี่โอชินะ f(x) นะครับ จะเท่ากับ รากที่สามของ x ใช่ไหม ลบกับสองส่วน x แล้วบวกด้วย สี่ x กำลังสอง อันดับแรกเวลาพี่โอชิจะ diff พี่โอชิต้องเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปเลขยกกำลังให้หมดเว้ย อันเนี้ยมันคือ x กำลังหนึ่งส่วนสามถูกไหมอย่างที่ผมสอนไป แล้วลบด้วยตรงเนี้ยเวลาพี่โอชิ x มันอยู่ข้างล่างอะถ้าจะเอากลับขึ้นมาข้างบน เลขชี้กำลังต้องติดลบ แปลว่ามันคือ สอง x กำลังลบหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้
เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือ x กำลังหนึ่งนะ เวลาเราไม่เขียนอะพอเราตบขึ้นมาก็ต้องเป็น
การ
สอง x กำลังลบหนึ่ง
สี
ต่อไปก็คือบวก สี่ x กำลังสองและเขาอยากได้อนุพันธ์ลำดับที่สองถูกไหม อันนี้คือ f(x ของพี่โอชิเหมือนเดิม เฮ้ยอย่าตดดินะโม ขออภัยครับ เมื่อกี้มีลิงบาบูนตด
มึงก็ตดไอ้เหี้ย
นี่ครับ
มึงตดแล้วมึงก็อ้างชื่อ กูไอ้เหี้ย
f prime x นะครับผม
โคตรเลวอ่ะ
เออ กูตดเองก็ได้อะ
อ่ะก็มึงตดอ่ะ
ครับครับพี่โอชิ โอเคครับ กลับเข้ามานะครับ อย่าเสียสมาธิอย่าบอกแวงนะครับ ดูนะครับ นี่ ตรงนี้ทำเหมือนกันเลยครับ คุณก็อันนี้ครับหนึ่งส่วนสาม x ใช่ไหมตบลงมา แล้วตรงนี้ก็คือหนึ่งส่วนสามใช่ไหม พี่โอชิเฮ้ย กูสอนโอชิอยู่
อันนี้จาทำ
เออ กูสอนโอชิอยู่ อ้าว แล้วก็อย่าลืม
ไอ้เหี้ยบาบูน
ลบหนึ่งใช่ไหม แล้วเวลาคุณจะลบหนึ่งนะ คุณต้องทำส่วนให้เท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณต้องคูณสามส่วนสามเข้าไป แปลว่าตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเอามาเขียนด้านล่างให้ดูนะ มันคือหนึ่งส่วนสามลบกับสามส่วนสามใช่ไหม อันนี้มันเท่ากันแล้ว แปลว่าคุณเอามาลบกันได้หนึ่งลบสามได้ลบสองแล้วด้านล่างก็ส่วนสามเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น พี่โอชิก็จะได้เป็น อ่าหนึ่งส่วนสาม x กำลังลบสองส่วนสามถูกไหม แล้วก็ตัวต่อไป ตัวนี้ตบลงมา มันคือลบสองตบลบหนึ่งลงมาก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ x แล้วอย่าลืมเอาลบหนึ่งไปลบหนึ่งอีกทีนึง โอเคไหม เพราะฉะนั้นไอ้สองลบสองคูณลบหนึ่งตรงนี้ได้บวกสอง x แล้วตรงนี้มันคือลบหนึ่งลบหนึ่งกลายเป็นลบสองถูกไหมอ่ะติดไว้ ต่อไปก็เหมือนเดิมปกติใช่ไหม ก็เป็นแปด x ถูกไหม
แต่มัน ไอ้นี่เกิด
อ่ะ
มันเจาะจงมา
เพราะฉะนั้นคุณจะได้แล้วว่ามันได้อย่างนี้ถูกไหม คือ f prime x
เพื่อนไม่ได้บอกว่าคือเกเพื่อนใช้คำว่าเพื่อนแต่คนที่มาคุยกับกูอ่ะคือเก
โอเคนะ ต่อไปคุณ diff ครั้งที่สองแปลว่าคุณต้องเอาไอ้ตัวนี้มา diff อีกรอบหนึ่ง อันดับต่อไปคุณก็ตบอันนี้ลงมา กลายเป็น
ไม่เห็นจำเป็นต้องแต่งเลยสมมติตอนนั้นเขามาแต่งเลย
ลบสอง สามคูณ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูดีกว่า ตัวตอนแรกคุณมีหนึ่งส่วนสามถูกปะพอคุณตบลงมาปุ๊บ คุณจะได้ลบสองส่วนสามนี้ถูกไหม แล้วก็เป็น x กำลังตรงนี้เป็นลบสองส่วนสามแล้วลบหนึ่ง ซึ่งเวลาลบหนึ่งก็บอกแล้วว่าต้องทำส่วนให้เท่ากัน คุณก็ต้องคูณสามส่วนสามเข้าไปถูกปะมันก็จะได้เป็นลบสองส่วนสามลบกับสามส่วนสามอย่างนี้ แปลว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ ลบสองกับลบสามเป็นลบห้าส่วนสามถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็ลบเลย เมื่อกี้ทดเลขนะ เป็นลบห้าส่วนสามใช่ปะแล้วบวกด้วยตัวต่อไปเหมือนเดิมเลย ตบลบสองลงมา ลบสองคูณกับสองได้ อ่ะ ตรงนี้เป็นลบสี่ฮะ x กำลังลบสาม แล้วตัวต่อไปก็คือบวกแปดถูกปะเพราะว่า x ตรงนี้มันเป็นกำลังหนึ่งตบลงมาคูณแปดก็เหลือแปดแล้วตรงนี้ลบหนึ่งปุ๊บมันได้ x กำลังศูนย์ x กำลังศูนย์ได้หนึ่งก็เลยเหลือแค่แปดโอเคนะ อ่า ต่อไปคิดเลข คุณได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย ลบสองส่วนเก้า x กำลังลบห้าส่วนสามลบกับสี่ x กำลังลบสามแล้วบวกแปด
เอ๊ะ
แล้วคุณครูครับ คุณครูไม่ชอบให้คุณใช้เลขยกกำลังติดลบนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าตอนไอตัวเนี้ยคุณมันอยู่ด้านบนใช่ไหม ถ้าคุณจะเอาลงมาด้านล่าง มันก็ต้องกลับเครื่องหมาย ตอนนี้เป็นลบอยู่ คุณเอากลับเครื่องหมาย เอาลงมาข้างล่างมันจะกลายเป็นบวกถูกไหมก็ต้องเป็นลบสองส่วนเก้า x กำลังห้าส่วนสามแล้วก็ลบด้วยสี่ส่วน x กำลังสามแล้วบวกแปดส่วนไอตัวนี้ x กำลังห้าส่วนสามจะเขียนให้อยู่ในรูป square root เหมือนเดิมได้ยังไง อันดับแรกคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า square root x เนี่ยมันเท่ากับ x กำลังหนึ่งส่วนสองถูกปะ งั้นถ้า square root x กำลังสามเนี่ย คุณจะเขียนให้อยู่ในรูปนี้ยังไง อันดับแรกคุณต้องรู้ก่อนว่า x กำลังสามคือตัวนี้ใช่ไหม แล้วไอ้ square root มันคือหนึ่งส่วนสอง
ใช้คำว่าควรสรุปการตัดสินใจตั้งแต่ที่คุยกันแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณจะเขียนได้อยู่ในรูปของ x กำลังสามส่วนสองถูกปะ
อยากให้ทุกคนคุยกันเองด้วยไม่ต้องรอการตัดสินใจจากเราอย่างเดียว
อ่าแล้วคุณกลับมาดูข้อนี้ x กำลังห้าส่วนสาม ตัวส่วนเนี่ยมันหมายถึงรากเว้ย เพราะฉะนั้นพอมันเป็นรากปุ๊บ
อาจจะใช้การโหวต
x กำลังห้าส่วนสาม
หรือเสียงส่วนมากเหรอ
มันก็จะได้เป็นตัวด้านบนเนี่ยคือตัวยกกำลังของ x คุณก็จะได้เป็น x กำลังห้าใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรากที่สามโอเคไหม เข้าใจไหม เข้าใจนะครับ อืม อืม เรียบร้อย ตัวต่อต่อไปนะครับ ข้อที่สองที่คุณส่งมานะ เขาให้ f
ฟ้าเขาเสียง
x
แป๊บนึงไม่ได้ยิน
เข้าไหมไอ้เหี้ย
เข้า f x เท่ากับ x หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งใช่ไหม
เออไม่ได้ยิน
แล้วเขาให้ gx มาเป็น square root สาม x ลบหนึ่ง แล้วเขาให้หา
บอกไม่ต้องแล้วมึง
f ใหญ่ prime x เท่ากับ f ของ gx อันเนี้ยมันเป็นเรื่องฟังก์ชันเว้ย คุณต้องรู้ก่อนเลย สมมติว่า อ่ะ คุณเคยรู้ไหมว่า f สมมติว่า x ตรงนี้ผมให้เป็นหนึ่ง มันแปลว่าเราอะแทนหนึ่งเข้าไปใน x ทุกตัว มันก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งอย่างนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าผมให้เป็น f สี่เหลี่ยมเข้าไป
ไป
คุณก็จะได้สี่เหลี่ยมหารด้วยสี่เหลี่ยมกำลังสองแล้วบวกหนึ่ง โอเคใช่ไหม อ่ะ ต่อไป gx gx อ่ะมันหมายถึง root สาม x ลบหนึ่งถูกไหมคุณก็เปลี่ยน gx ให้เป็น root สาม x ลบหนึ่งเลยเป็น root สาม x ลบหนึ่งเท่ากับ แล้วคุณดูตัว fx ของคุณมันคือ x กำลัง x หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณก็แทนเข้าไปเลย แทนไอ้ root สาม x ลบหนึ่งเข้าไปใน x ทุกตัว แปลว่ามันคือ root สาม x ลบหนึ่งหารด้วย square root ของ สาม x ลบหนึ่งกำลังสองแล้วบวกหนึ่งแปลว่าจะได้ square root สาม x ลบหนึ่งหารด้วยตัวนี้กำลังสอง square root กับไอเนี้ยมันจะหายกัน มันก็เลยเป็น สาม x ลบหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งก็เป็น สาม x เฉยๆ โอเคไหมอ่ะพอมันเป็น สาม x เฉยๆทำไงต่อ เขาอยากได้ ไอตัวนี้ที่เราแทนเข้าไปอ่ะ มันคือ f ใหญ่ f prime x ใช่เอ้ย f fx ถูกไหมอ๋อ ไม่ใช่ผมเขียนผิด ตรงนี้คือ f ใหญ่ x อืมคุณได้ f ใหญ่ x มาเป็น square root ของ สาม x ลบหนึ่งแล้วอย่าลืมหารด้วย สาม x แล้วเขาอยากได้ f ใหญ่ prime x คุณก็ diff เลยจำสูตรที่ผมสอนได้ไหมครับ ว่าล่าง diff บนลบบน diff ล่าง ส่วนด้วยล่างกำลังสองใช่ไหมมันคือล่างคือ สาม x แล้วก็ diff บน diff บนคือ สาม x ลบหนึ่ง เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวผมสอนคุณ diff ตัวที่มันติด root ก่อน เวลาตัวที่มันติด root นะ สมมุติว่าผมมี square root ของ x แล้วผมอยาก diff อะ คุณก็ปกติคุณต้องเปลี่ยนเป็น x กำลังหนึ่งส่วนสองแล้วก็ค่อย diff ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง x กำลังลบ มันคือหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง ตัวเนี้ยพอคูณสองส่วนสองเข้าไปอ่ะ มันจะได้เป็นหนึ่งลบสองแล้วหารด้วยสองก็ได้ลบหนึ่งส่วนสองถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงที่ผมคิดเลขตรงนี้มันก็เลยจะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองใช่ไหม เวลาคุณ diff โอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอตัวที่มันติด square root อะ square root ตัวเดียวนะ คุณจะมีสูตรว่าหนึ่งส่วนสอง root x แล้วก็ diff x อีกรอบหนึ่ง เอาเป็น dy by dx แล้วกัน เก็ตปะคุณดูนะหนึ่งส่วนสองคือตัวนี้ ใช่ไหม แล้ว x กำลังหนึ่งส่วนสองตัวเนี้ย คุณก็ต้องตบมาข้างล่างใช่ไหม มันก็เป็นหนึ่งส่วนสองแล้วก็ x
จบด้วยความเข้าใจดีนะ
กำลังหนึ่งส่วนสอง
งั้นพรุ่งนี้เธอมาคุยกันที่
ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง root x
พรุ่งนี้เราอยากให้ทุกคนที่แบบไม่เข้าใจกันมาคุยกันให้รู้เรื่อง
อย่างนี้ แล้วพอคุณ diff x อะ diff x อีกรอบหนึ่งมันได้เป็นหนึ่ง อืม แค่นั้น เพราะฉะนั้นไอ้ข้อนี้
ไม่คือเธอสื่อสารอย่างเงี้ยเราแต่ว่าแบบ
พอคุณพอคุณ diff ใช่ไหม
จะบอกว่า
คุณก็จะมีสูตรว่า
ที่เธอแบบตัดสินใจรู้เรื่องไม่ได้เพราะเธอ
หนึ่งส่วนสองแล้วก็ square root ของไอ้ตัวเดิม
เชี่ยวชาญอะไรอย่างนี้ แบบเธอเองก็มาดีไม่เป็นฉะนั้นแบบ
สาม x ลบหนึ่ง
เราไม่สามารถช่วยตัดสินใจเรื่องนั้นได้คือ
แล้วเราก็ต้อง diff diff ตัวข้างในมันเนี่ยเขาเรียกว่า
อยากให้คนที่แบบ
diff ไส้เว้ย
เชื่อมเรื่องนั้นอะคุยกันให้จบเลยมันไม่จำเป็นต้องมีเราอยู่
สาม x ลบหนึ่งคุณ diff สาม x ลบหนึ่งได้สามโอเคนะ ไม่งงใช่ไหม
แต่แบบเราเป็นคนที่
อ่า ไม่งง
แจ้ง
แล้ว
มาแล้ว
อันนี้คืออะไรนะ
มันก็คุยกันไหมประมาณนั้นอะ
อันนี้คือล่าง diff บน ต่อไปคุณต้องลบกับ
แล้วพรุ่งนี้เราอยากขอความร่วมมือจากทุกคนมาคุยกันเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นที่ยอมรับกันได้ทุกกรณี
บน diff ล่างบนคือ square root สาม x ลบหนึ่ง และ diff ล่าง diff ล่างคุณได้
แต่ถ้าเธอจะตอบอะเธอบอกก็ได้ว่าแบบ
สามถูกไหม แล้วคุณอย่าลืมมันมี
ไม่ต้องถามเธอแต่เธอก็บอกไปแล้ว
ต้องมันต้องหารด้วยล่างกำลังสองก็คือ สาม x กำลังสองนี้
เราแบบ
เพราะฉะนั้นคุณจะได้มาเป็น อ่ะ เราคูณทีละตัว เราเอาสามตัวนี้คูณกับสามตัวหน้าก่อนก็ได้ กลายเป็นเก้า
เราไม่ได้กำหนดทุกเรื่องเราอยากให้คนที่เรื่องนั้นๆมา
x ใช่ไหมแล้วเราคูณกลับเข้าไปในนี้อีกเป็นเก้า x ส่วนด้วยสอง
ตัดสินใจกันมากกว่าแบบ
square root สาม
พยายามทุกคนที่
x ลบหนึ่ง
ทุกคนอะมาคุย
แล้วลบด้วย สาม root สาม x ลบหนึ่ง และอย่าลืมหารด้วย สาม x กำลังสอง ตัวนี้คุณต้องกระจายกำลังสองเข้าไปทุกตัว สามกำลังสองได้เก้า x กำลังสอง เอ้ย x
เราจะต้องไปทางใจ
กำลังสองก็ได้ x กำลังสองฮะ
เรา
ก็เป็นส่วนด้วยเก้า
ทำยังไง
คือ
แล้วก็
แต่เราว่าเกดอะ พูดตามที่เราบอกก็คือตอนที่จะลงไปเราบอกว่า
x กำลังสอง get ใช่ไหม
ถ้าใครไม่เป็น
ต่อไปคุณคิดเลขตัวด้านบนก่อน
รู้ นั้นเลยแล้วก็แบบ
คุณดูนะ เวลาคุณจะบวกลบกันอะ
เอาให้เข้าใจแล้วซึ่งเกสเข้าใจแล้วว่ามันไม่
ส่วนมันต้องเท่ากัน แปลว่าคุณต้องคูณ
พอ
ตัวเนี้ย
แต่มันไม่แต่ว่ามันไม่ยอมค้านที่นู่นเอง
เข้าไปหาตัวนี้ ตัวแรกอะคือเก้า
ซึ่งเกสคือเคส
x หารด้วย สอง square root สาม
น่าจะเป็นเคสแบบ
x ลบหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหม
ป้ายหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
แต่ว่าตัวนี้คุณต้องเอา
คือตอนเนี้ยแค่อยากให้รู้ว่าสีอะคือเราหลัก
คูณเข้าไปกลายเป็น ตอนแรกมันคือ สาม square root สาม x ลบหนึ่ง แล้วคุณต้องคูณกับ สอง
ดำห้องเราก็เป็นเยอะสุดด้วย
คูณกับ สอง square root สาม x ลบหนึ่ง เข้าไปอย่างนี้ถูกปะ แล้วคุณอย่าลืมหารด้วยตัวที่คูณเข้าไปก็คือ สองคูณด้วย สาม x ลบหนึ่ง มันคือเหมือนที่เราคูณ สองส่วนสอง เข้าไปเวลาเราบวกลบเศษส่วนอ่ะ ก็คือ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง คุณก็ต้องทำส่วนให้เท่ากัน ก็ต้องคูณ สอง เข้าไปแล้วก็ หารด้วย สอง เหมือนเดิมใช่ไหมตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสองส่วนสอง
ตอนแรกเขาคิดว่าทุกคนจะคุยอย่างในกลุ่มแล้วแบบเขารับรู้ด้วยแล้วก็ช่วยไปสอบแต่คือ
get อะ get ใช่ไหม ก็คือเวลาจะบวกลบอะไรอ่ะเราต้องทำให้
ส่งมาเยอะแล้วการที่เขาจะรู้ทุกอย่างมันก็ต้องรอ
บวกลบเศษส่วนเราต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันเสมอ
ช่วยไม่ได้
อ่ะ พอคุณได้แบบนี้ คุณดูนะ
เขาก็คิดพลาดไปเพราะเขาก็คิดว่ามันจะสอบ
คุณก็เอามันคูณกัน ไอ้ตัวเนี้ยไม่ติด root ก็คือได้หกใช่ไหม ตัวเนี้ยติด root root คูณกับ root ถ้ามันเป็นตัวเดียวกันอ่ะ มันจะ root มันจะหายเว้ย มันจะกลายเป็น สาม x ลบหนึ่ง เฉยๆ แล้วคุณลบ ด้านหน้าคือ เก้า x เหมือนเดิม แล้วอย่าลืมหารด้วย สอง root ด้วย สาม x ลบหนึ่ง อย่างนี้
อ๋อเจ็บไอ้เหี้ย
แล้วอย่าลืมหารตัวใหญ่กว่าหารล่างอ่ะ ก็คือไอ้ตัวเนี่ย ตัวอะไรวะ โอ้ย หาย สาม x ลบหนึ่ง ถูกปะอ่ะ หารด้วย เก้า x กำลังสอง เอาคิดเลขด้านบนก่อน เก้า x ลบกับ เท่าไหร่อ่ะ หก สามสิบแปด x ลบหก
ที่เราคุยกันอะ
ตัวนี้ต้องเอา โอ้ยเหี้ย
อืม
ต้องเอาคูณกระจายเข้าไปอย่างนี้ get ใช่ไหม
จะขอโทษทำไมไม่มีพูดไปแล้วอีกเรื่องนะ
อ่ะ get แล้วอย่าลืมหารด้วย
ไม่ได้ขอโทษห้อง
สองรูทด้วยสาม x ลบหนึ่ง
หนึ่ง หรือขอโทษห้องสี่
แล้วก็หารด้วยเก้า x กำลังสองเหมือนเดิมถูกปะ
แค่อยากบอกทุกคนว่าวันนี้กูไม่ได้อยู่แล้วแบบกูไม่สามารถทำสิ่งที่ทุกคนแบบต้องการได้ก็เลยแค่ขอโทษแบบ
ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยมันได้เป็นลบ ลบเท่าไหร่
ยังไง
เก้าลบสิบแปดเหลือลบเก้า
เหมือนจะทำผิดหรือไม่ทำผิดก็ขอโทษไว้ก่อนเพื่อให้
x
พรุ่งนี้จะได้ไปเจอหน้าทุกคนแล้วไม่ได้อะไรไง
แล้วก็ ลบหก ส่วนด้วยสองรูทด้วยสาม x ลบหนึ่ง
ไม่ได้ ทำผิดเพื่อขอโทษแต่แค่
อย่างนี้ถูกไหม
จะทำผิดก็ต้องขอโทษเข้าใจ
แล้ว ไงต่อ
ไม่เออ
คุณก็ ไอตัวเนี้ยมันเป็น
นะ
เศษอยู่ใช่ปะ คุณก็เปลี่ยนหารให้เป็นคูณ
อะไร
แล้วกลับเศษเป็นส่วน
แบบเธอคิดว่ามันไม่โอเคนะที่เธอพูดเมื่อเช้าอะ
ไม่รู้
เก้า x กำลังสอง
ไม่โอเคที่ว่าเวลาคุยเรื่องแต่ละเรื่องในกลุ่มหรือว่า
อืม อย่างนี้
ณที่ประชุมหรือทุกๆที่ที่
แล้วไงต่อ
ทุกห้องคุยกัน มันไม่คุยให้จบทีละเรื่อง มันชอบแย้งกัน
โอเค
อย่างวันนี้
อืม คุณครูเขาต้องการให้ตอบในรูปไหน
คุยกันเรื่องคุยกันเรื่องการ
ดูก่อน
เชียร์หรือการแบบที่จะใช้มือในการเชียร์ตอนแรกคุยเรื่องนั้นอยู่อยู่ๆก็จะมีคนเสนอเรื่อง
อืม
การจัดสแตนก็คือจอยส่งเข้ามาถามว่าจะเอายังไงดีพอคุยเรื่องนี้ปุ๊บก็ลามไปมือห้อง
คุณครูต้องการให้ตอบในรูปของ
คือมันไม่โฟกัสอะไรที่จริงๆแล้วมันไม่สามารถสรุปทุกประเด็นได้
อ่ะผมคูณเข้าไปก่อนแล้วกัน เป็นลบเก้า x ลบหกหารด้วย
จนตอนนี้ทุกเรื่องที่คุยก็
สิบแปด x กำลังสองก็คือเอาเก้า x ตัวนี้คูณกับเลขสองด้านหน้าใช่ไหม
ยังสรุปแบบ แน่ใจไม่ได้กลายเป็นไม่ได้
แล้วก็ติดรูทเหมือนเดิมคือ
ข้อสรุปทุกเรื่อง
สาม x ลบหนึ่ง
ตอนแรกกูมาอ่านทีหลัง
โอเคไหม
เห็นแบมมาพูดตอนแรกก็คือแบมเข้ามาแจ้งเรื่องป้ายสีธงสีซึ่งตั้งแต่พรุ่งนี้ก็ไม่ได้อะไรต่อมา
แล้วอะไรตัดอะไรได้บ้างไหม อืม เอาแม่สามตัดได้ปะ
เพื่อน ห้องหนึ่งมาเสนอเรื่องการทำมืออันนี้เป็นประเด็นแรกที่
ถ้ามันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายบวกลบอ่ะ คุณต้องตัดทั้งคู่นะ
เราต้องหาข้อสรุปให้ได้ก่อน
สมมติคุณเอาแม่สามตัดตรงนี้เหลือสอง ตรงนี้เหลือสาม ตรงนี้เหลือหกใช่ปะ
พอเพื่อนส่งมาปุ๊บจอยก็แย้งขึ้นมาเลยสอบถามเรื่อง
กลายเป็นลบสาม x ลบสองหารด้วยหก
การจัดอันนี้กลายเป็นว่าเหมือนมืออันแรกไปก่อน
x กำลังสองถอด แล้วก็ square root สาม x ลบหนึ่งถูกไหม
คนก็จะมาโฟกัสอันนี้ทำให้อันแรกไม่ได้ข้อสรุป
แล้วคุณครูอ่ะไม่ชอบให้ส่วนตัวส่วนอ่ะมันติด
เสร็จแล้วกลายเป็นว่าทุกอย่างมาลงที่
มันติด root คุณก็ต้อง
การจับสแตนก่อน
คูณด้วย root สาม x
แล้วก็จะ ย้อนกลับไป
ลบหนึ่งหารด้วย root สาม x ลบหนึ่งเข้าไปอารมณ์เหมือนที่ผมสอนคุณว่าเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นนะ
เรื่องมือ เรื่องเล่น เรื่องการเชียร์
ถ้าหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง
กลายเป็นว่าเราเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้ข้อสรุป
คุณก็ต้องคูณ สองส่วนสองเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกัน แ
มันต้องมี
รู้อยู่แล้ว
ต่แค่มันเป็นตัว square root และไอ้ตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะหายกัน
สักคนหนึ่ง แบบ กลายเป็นว่าห้องหนึ่งก็คือสอบถามรูปแรก
ก็คือ root จะหาย กลายเป็นลบสาม
แล้วก็กลับมาเรื่องเก่าอีก
x ลบสองคูณกับ square root ของสาม x
กลับมาเรื่องเก่า
ลบหนึ่งใช่ไหม
ทำให้รู้สึกว่า
แล้วก็เป็นหก
ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าควรใช้งบประมาณแค่ไหนหรือว่าหาเงินอะไรกันยังไง
x กำลังสอง คูณกับ เท่าไหร่เนี่ยสาม x ลบหนึ่งเพราะ square root หายแล้วใช่ไหม
ไม่เรื่องอะไร
เธอแต่เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนหลายคนคุยกันแล้วก็คือ
ก็
ไม่ก็เข้าใจถึงคนหลายคนจะคุยกันมันก็ต้องควรสรุปกันตั้งแต่การคุยกันแบบ
คุณครูต้องการ อีท่าไหนวะเนี่ย
มีเรื่องนี้เกิดมึงจะส่งแทรกได้ไงมึง
เนี่ยอ่ะคือมันประทับทำประมาณนี้แหละอ่ะผมเท่านี้แหละ
ควรจะแบบคอยเตือนเพื่อนในห้องในตอนที่เราประชุมนี้กันว่า
ผมดึกแล้วเบอร์เบอร์
อย่าเพิ่งส่งอะไรแทรกเนื่องจากคุยเรื่องนี้อยู่คุณต้องเข้าใจ
อืม ตามนั้นครับ ส่วนข้อนี้ข้อต่อไป
คืออันนี้มันควรรู้อยู่แล้วว่าแบบไม่ควร
ข้อสามนะ
มึงไปส่งตัดแบบนั้นแบบ
โจทย์มันบอกว่า
มันก็ควรรู้อ่ะ
f ใหญ่ x เท่ากับ
ต้องพูดเพื่อจะแจ้งเรื่องนี้อีกทีว่าถ้ามีเรื่องอะไรกันควรโฟกัสแต่ละอย่างก่อน
f ของ gx อย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันบอกว่า g สองเท่ากับสี่
ไม่แต่คือตอนเนี้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะแต่คือว่า
g prime สองเท่ากับห้า
รองประธานอะ สองห้องใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยห้องเราอะ
f prime สองเท่ากับหก
มีเธอที่เป็นประธานแล้วมันไม่มีอยู่คนนึงที่ไปคุยด้วย
f diff สี่ เท่ากับเก้า
เขาเขาเป็นประธาน
แล้วมันถามว่า f ใหญ่ prime
คนที่ไปเป็นรองห้องอื่น
สองเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่
เขาอะไม่ได้ลงแรงไง
อืม
คือคือเขาจะบอกอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติว่าพรุ่งเนี้ย
ก็
เธอแบบคุยอะไรกับใครอะ
คุณก็ต้องดูนะ เวลาคุณจะ diff ไอตัวนี้นะ
รู้แล้วเข้าใจแล้วจะได้มีอีก
เวลาคุณจะเอาตัวนี้ไป diff นะ
เสียงหรืออีกหูคู่หนึ่งคอยฟังด้วยแล้วก็เอาไปพูดต่อในห้องไม่ใช่คุยคนเดียว
มันเขาเรียกว่า diff ฟังก์ชัน composite เว้ย คุณต้อง diff ตัวหน้าก่อนก็คือ f prime ของ g x อย่างนี้ แล้วคุณต้อง diff ตัวไส้ ตัวไส้คือ gx คุณก็ต้อง diff g prime x อีกรอบหนึ่ง get ใช่ไหม
บอกต่อใช่ไหม
get อ่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้ f ใหญ่ prime สองมันเท่ากับเท่าไหร่ แปลว่าตรง x ของคุณอะตรงเนี้ยคุณเปลี่ยนให้เป็นเลขสองให้หมดเว้ยสอง สอง ถูกไหม แล้วตรงเนี้ย g สอง g สองคือเท่าไหร่ g สองคือ สี่ แปลว่า f prime สี่ แล้วก็คูณกับ g prime g ไม่ g prime สองคือเท่าไหร่ ไปดู g prime สองคือ g prime สองคือห้า คุณก็คูณห้าไว้ มันแยกกันนะตัวนี้ นี่คูณห้าข้างนอก แล้วคุณก็มาดูว่า f prime สี่คือเท่าไหร่ f prime สี่คือเก้า f prime สี่คือเก้า
สองห้องนั้นมันเคยทำงานด้วยกัน
แล้วคุณก็คูณกับห้าตัวเดิม ได้เท่ากับสี่สิบห้า ก็คือคุณต้องทำแบบจากนอกไปใน เอ้ย จากในไปนอก เออ โอเคนะ โอเคครับ
ไม่รู้เรื่องเลย